สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ ไม่สำนึก ลั่น ด่าออกมาจากใจ คนไม่เกี่ยว อย่าร้อนตัว เปิดคลิปเสียงหนึ่งในแก๊งเหยียดคนอีสาน ไม่สำนึก ลั่น ด่าออกมาจากใจ คนไม่เกี่ยว อย่าร้อนตัว เพจอีซ้อขยี้ข่าวสองนำคลิปที่หนึ่งในแก๊งเหยียดคนอีสาน จากกรณีคลับเฮาส์ toxic ที่วิจารณ์คนอีสานอย่างรุนแรง ในคลิปหนุ่มคนนี้พูดประมาณว่า เป็นเรื่องใหญ่แล้วเหรอ นั่นมันเรื่องของผม ไม่ใช่เรื่องของคุณ ไม่ถอนคำพูด ยังขอพูดเหมือนเดิม ผมว่าด่า ผมก็ด่าออกมาจากใจ ไม่ได้มาแถ แค่มาบอกเฉยๆว่าด่าใคร คนที่ไม่ใช่ ไม่ต้องร้อนตัว คิดว่าจะสำนึกคิดได้ และออกมาขอโทษ กับอวดฝีปากกล้าท้าทายเหมือนเดิม ซึ่งคนแบบนี้ไม่สมควรที่จะได้รับการยกโทษ หรือให้อภัยใด ๆ ทั้งสิ้น ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก postjung.com ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ฟังคลิปข่าวดังหวยเด็ด ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ